เปลี่ยนยางใหม่ก็ถึงเวลาที่จะต้องถ่วงล้อกันใหม่ แต่เบื้องต้นถือว่าดูดีมากสำหรับ CST SC02 เส้นนี้ค่อนข้างนิ่งสั่นน้อยมากสำหรับเดิมๆ น่าจะทำมา balance ดีอยู่นะครับถ่วงน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมารอดูหลังจากถ่วงแล้วจะนิ่งเนียนขนาดไหน ก่อนถ่วงล้อ ความเร็ว 60 70 77 80 95 ก็ต้องถ่วงล้อกันสักหน่อย นี่ มาดูผลงานหลังจากที่ถ่วงเป็นที่เรียบร้อย เป็นอย่างไรบ้าง นิ่งกริบ เนียน